แสงแฟลชเสียงกรี๊ดแฟนคลับ ครั้งหนึ่ง พิมดาว คือดาราตัวท็อปของวงการ แต่ทุกอย่างพังลงในคืนเดียว เมื่อคลิปส่วนตัวที่เธอไม่เคยยอมรับว่าเป็นของตัวเองหลุดว่อนทั่วโซเชียล จากนางเอกเบอร์หนึ่ง ชีวิตหรูหรากลายเป็นคำด่าประจาน งานหายผู้จัดเท บ้านโดนอายัด เพื่อนในวงการไม่มีใครเหลียวแล พิมดาวหนีความวุ่นวาย ขับรถไปเรื่อยๆจนหลงเข้าไปในป่าลึก และนั่นคือวันที่เธอเจอ ลุงต่อ ภารโรงกระท่อมเก่าๆของโรงเรียนกลางหุบเขา ลุงต่อช่วยเธอไว้ ปฐมพยาบาลดูแลทำอาหารให้ ในวันที่ทั้งโลกหันหลัง กลับมีแค่ภารโรงคนนี้ที่ยื่นมือมาช่วยโดยไม่ถามอดีต เวลาผ่านไปไม่นาน ข่าวดังก็เลยตามเธอมาถึงป่า ไม่มีที่ให้หนีอีกแล้ว พิมดาวเลือกฝากชีวิตไว้กับลุงต่อ ผู้ชายแสนธรรมดาแต่จริงใจที่สุดในชีวิต จากคนที่เคยใช้ชีวิตบนพรมแดง วันนี้เธอยืนล้างจานในครัวไม้เก่าๆ แต่กลับยิ้มได้อย่างสบายใจครั้งแรกในหลายปี บางที เวรกรรม อาจไม่ได้ลงโทษเพื่อทำร้าย แต่มาเพื่อสอนให้รู้ว่า ความสุขแท้จริงไม่เคยอยู่บนแสงไฟ และดารา1 ล้านฟอลโล่ก็ค่อยๆกลายเป็นเมียภารโรงกลางป่า ด้วยหัวใจที่สงบกว่าเดิมหลายเท่า